มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ตู้อบความจุ 9 ลูกบาศก์เมตรครับ อากาศภายในเนี่ยครับมีอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส ต่อมาครับอุณหภูมิเพิ่มเป็น 127 องศาเซลเซียส อากาศภายในตู้อบครับจะไหลไปข้างนอก กี่ลูกบาศก์เมตร ถ้าความดันคงที่ ข้อนี้ ก็ ลองพิจารณารูปดู ตู้อบเนี่ย มันมีรู อากาศไหลออกไปได้ โอเคไหม ก็อาจจะตั้งสูตรดูครับ PV เท่ากับ nRT ตู้อบเนี่ยครับ พออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ย อากาศภายในห้องขยายตัว สมมุติว่ามันขยายตัวออกมา สมมุติอากาศภายในห้องเดิมเป็นแค่นี้ใช่ป่ะ ถ้าเส้นสีม่วงเนี่ยเป็นอากาศเป็นประมาณอากาศภายในห้องเดิม ภายหลังเนี่ยอากาศขยายตัวออกมาจากห้อง พี่ให้เป็นปริมาณขนาดนี้ เป็นสีเขียว แต่พบว่าอากาศที่ขยายตัวออกมาเนี่ยครับ อากาศที่ขยายตัวออกมา กับอากาศเดิมภายในห้อง มันเป็นยังไงกันครับ มัน เป็นไง ปริมาณของอากาศจำนวนโมลเนี่ย คือจำนวนโมลของอากาศเนี่ยต้องเท่ากันใช่ป่ะ เพราะ เราคิดเนื้ออากาศ ที่เท่ากัน ข้อนี้ตรงนี้เป็นแก๊กเลยจำนวนโมล เท่ากัน แต่ปริมาตรไม่เท่ากันแล้ว ถ้าเราคิดปริมาตรที่ขยายตัวออกมาจำนวนโมลเท่ากัน โอเคนะ ต่อไปครับ มาพิจารณาว่าตัวไหนคงที่ตัวไหนไม่คงที่กัน R เนี่ยไม่คงที่แน่นอนอยู่แล้ว เอ้ย R ก็ต้องคงที่แน่นอนอยู่แล้ว คือ 8.31 T เนี่ยครับคงที่ไหม โจทย์ก็บอกแล้วว่า T ไม่คงที่ใช่ป่ะ N คงที่ไหมครับ คงที่เพราะโมลเท่ากัน V เนี่ยคงที่ไหม ไม่คงที่ใช่ป่ะ P คงที่ไหมครับ เขาบอกว่าความดันคงที่อ่ะ P ก็ต้องคงที่ ข้อนี้คือมันจะแปลกนิดนึงครับ คือวิธีการมองมันแปลกนิดนึง คือ มองอากาศที่มันพองตัวออกมาเนี่ย เรามองมันว่าเรามองถึงเนื้ออากาศครับน้องนึกภาพถึงเนื้ออากาศ เนื้ออากาศเนี่ย โมเลกุลของอากาศเนี่ยกระจัดกระจายออกไป ปริมาตรเพิ่มขึ้น แต่ เนื้ออากาศเหล่านั้นเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนอยู่ พอมันอยู่ครบถ้วนอยู่เนี่ยครับจำนวนโมลก็เท่ากันก็คงที่อยู่แล้วใช่ป่ะ แต่สิ่งที่ไม่คงที่คือ บริเวณที่มันกระจายออกไปคือปริมาตรไม่คงที่กับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นข้อนี้เป็นกฎของอะไรครับ ข้อนี้เป็นกฎของชาว ใช่ป่ะ เพราะเป็นกราฟ VT ก็เราอาจจะ เอา V ครับ เอา T มาหาร V เท่ากับ N R แล้วก็ส่วนด้วย P นั่นเอง ซึ่ง 3 ตัวนี้เป็นค่าคงที่ก็คูณกันได้ K จะได้ว่า V 1ส่วนด้วย T 1เท่ากับ V 2ส่วนด้วย T 2แทนค่าเลยครับ ตู้อบเนี่ยเดิมความจุ 9 ลูกบาศก์เมตรใช่ป่ะ ก็แทน V 1ด้วย 9 ลูกบาศก์เมตร และ T 1เป็น 27 องศาเซลเซียส ต้องทำให้เป็นอะไรก่อน 27 องศาเซลเซียส ต้องทำให้เป็นเคลวินก่อน โดยการบวก 273 เข้าไป คือ 300 เคลวินใช่ป่ะ V 2เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ครับ และ อุณหภูมิเนี่ยเพิ่มเป็น 127 องศาเซลเซียส ทำเป็นเคลวินเช่นกันได้ 400 เคลวิน ตัดครับ 3 3 9 ข้อนี้ตอบ V 2เป็น 12 ลูกบาศก์เมตร แสดงว่า ปริมาตรอากาศหลังขยายตัวเนี่ยเป็น 12 ลูกบาศก์เมตร แต่โจทย์เขาถามว่า อากาศภายในเนี่ยครับไหลออกไปข้างนอกกี่ลูกบาศก์เมตร ถ้าตอบ 12 เจ๊งเลยใช่ป่ะ เพราะว่าคิด 12 อย่าเพิ่งชะล่าใจตอบ เพราะช้อยก็มีมาหลอกเหมือนกัน ผิดเลย ต้องตอบอะไรครับ เพราะว่า 12 ลูกบาศก์เมตร คือปริมาตรอากาศทั้งหมด แต่เขาบอกว่า ไหลออกไปกี่ลูกบาศก์เมตร ต้องเอา ไหลออกไป ต้องเอาปริมาตรอากาศ ภายหลังลบปริมาตรอากาศตอนแรกใช่ไหมครับ คือ 12 ลบ 9 ได้ 3 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ก็คือ ตรงกับช้อยข้อ 1 ครับ ข้อนี้ก็ตอบ 3 ลูกบาศก์เมตร คือปริมาตรอากาศที่ไหลออกไปด้านนอก ข้อนี้ก็ อาจจะวาดรูปแล้ววิเคราะห์โจทย์ดูก่อน ก็คืออากาศเนี่ยขยายออกมา แต่เนื้ออากาศยังอยู่ครบถ้วนใช่ป่ะ พอเนื้ออากาศที่เราพิจารณาเนี่ยอยู่ครบถ้วน ดังนั้นเนี่ย ค่า n เนี่ยก็คงที่ พอค่า n คงที่ปุ๊บ v เนี่ยครับ ไม่คงที่แหละ เพราะอากาศกระจายออกไป v ไม่คงที่ t ไม่คงที่ เป็นกฎของชาวเลย ก็เทียบเลย v 1ส่วน t 1เท่ากับ v 2ส่วน t 2และได้ v 2ออกมาเป็น 12 ลูกบาศก์เมตร แสดงว่าอากาศไหลออกไป 12 เอา 9 มาลบครับ ได้ 3 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ก็คือคำตอบของข้อนี้ครับ